อ้าวตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับใบกะเพราครับ น่ากินก็ครับทุกคน
หอม
โคตรหอมเลยครับ อ้าวปลามาพอเมนูเด็ดเจ้านี่นะครับเนาะนี่นะครับตอดตอดตอดโถเห็ดถอบครับทุกคน แล้วก็นี่ทอดปลานะครับเนาะอืมมอมอเลยปลาดุกดอก ผัดเห็ดถอบใส่กะเพรานะครับเนาะอืมใส่กะเพราใส่หมูด้วยก็ตัวใส่อยู่โอเค ที่ใส่ข้าวแป้งนี่เพราะว่าบะฮื้อน้ำมันมันแตกนะครับเนาะอืม มันก็บ่ค่อยติดกระทะตัว ถ้าว่าใส่ข้าวแป้งนี่ตัวแตกอยู่กันไหนเพราะกินไหนป๊บได้นะครับเนาะนี่นะ <laughs> ตอนนี้ก็ตำพริกตำหอมนะครับเนาะอืม อืมก็แล้วครับ คนคนคนก่อนนะครับเนาะ วันนี้มีปลาสองตัวนะครับเนาะ โอ้โห กรอบกรอบเลยนะครับเนาะนี่เนาะโอ้สีสันน่ากินขนาดเลยนะครับเนาะ โอ้เด็ดเด็ดเด็ดแมงน้อยๆนี่ก็ตด <laughs> สลังสลังด้วยนะ <laughs> นี่ปลาทอดของน้องเกลเสร็จแล้ว ว้าว ว้าวดอกสนใจดีดอก ตอนนี้เขาก็จะผัดเห็ดทอบแล้วนะครับเนาะ อืม อืมผัดปะนักนะครับเอาหมอกสักถ้วยหนึ่งก็พอละ จะได้อร่อยอร่อยนะครับเนาะ ครับ นี่เนาะตามด้วยหมูสับครับ อ้าวตามด้วยเห็ดถอบ เห็ดถอบหรือว่าคนไทยเรียกว่าเห็ดเผาะเนาะอืม โอ้น่ากินก็ครับทุกคนใส่เห็ดถอบเข้าไป <laughs> ตามด้วยรสดีครับทุกคนรสดีมันเป็นก้อนนะครับเนาะ <laughs> มันได้ล้มนะครับ อืม ซอส อืม น้ำหน่อย โอเค เมนูนี่นี่แก๊บข้าวหุงนี่อร่อยมากเลยนะครับเนาะนี่นะ ตามด้วยผงชูรส ผงนัวนะครับเนาะ ระหว่างการทำนะครับเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟรอก่อนนะครับเนาะ <laughs> เนี่ย จัดกาแฟเย็นกันครับอืม ตอนนี้ก็ใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะมาครับ บรรยากาศตอนนี้ก็สบายสบายนะครับเนาะ บรรยากาศเย็นฝนตกน้อยๆนะครับ อ้าวตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับอืม
ตาเขา
ใบกะเพราครับอืมปิดเลยเนาะ โอเค
จ้าไปเลย
น่ากินก็ครับทุกคน ต่อต่อเท่า
หอม
โคตรหอมเลยครับ กะเพรา โอ้โห จานนี้นี่ ร้อย ร้อยห้าสิบบาทขายครับ อ๋อโธ่
การเห็ดหอมนี่จะได้
<laughs> กาเฮ็ดหอมนี่ตัวไหนแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นดอยเป็นหม่อนเพราะยังมาได้จัง
เห็ดหอมนี่จะ
<laughs> ดอยบ้านเฮาเนาะ
อ้าว
อืมน่ากินตัวครับทุกคน
ลอย
อืมสุดยอดเลยน่ากินมากๆอ่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆเจ้านะ
พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ เมาะเมาะ